ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวธง สิพาพี่น้องมา เสียบยอด พุทราครับ อันนี้ได้เลือกมาแล้วครับ อันนี้เป็นยอดของพุทราสามรสครับพี่น้อง เป็นพุทราสามรสรุ่นดั้งเดิมรุ่นดั้งเดิม ได้กินแล้วก็ว่ามันเสียบครับเสียมาเสียบยอดครับ ตอของพุทราสามรสแสงทองครับ อันนี้ก็สิเลือกกิ่งที่อยู่ต่ำนะครับพี่น้องอยู่ต่ำเพราะว่าเวลาตัดทำสาวก็สิได้ ตัดพร้อมกันกับกิ่งของไอ้สามรสแสงทองครับ อันแรกมือเขาเลือกกิ่งมาแล้วเขาก็ ทำการ นี่ครับนี่ ตาตุ้มดงคอนี่ ตาตุ้มดงคอนี่ตรงนี้มันสิแตงยอดไหมครับนี่ให้เขาทำการแต่งก่อนครับ เอา มีดตัดกิ่งแต่งก่อนครับ เอาช่วงนี้ก็ได้นะ แต่งดีๆครับ แล้วก็ ตัดประมาณ3 เส้นครับพี่น้อง ตัดประมาณ3 เส้นแล้วก็ เอา ใส่เทปสำหรับพันนะครับพี่น้องบ่ต้องอย่าใส่ผ้าเทปเพราะมันหนาครับมันสิแท่งออกบ่ได้ มันสิแท่งออกบ่ได้เพราะว่าเราต้องหลังจากที่เราเสียบยอดไปแล้วต้องใช้เวลาประมาณ4-5 มื้อ เมื่อ มันเสียบมันติดประสานกันแล้วมันได้กินปุ๋ยกินหยังท่อน้ำเลี้ยงมันติดประสานกันแล้วมันสิแตกยอดใหม่นี่ครับ แล้วใส่เทป พันเลยครับ เทปสำหรับพันกิ่งเลยครับ มันจะบางแล้วก็เหนียวยืดหยุ่นครับมันจะแท่งออกตาออกตรงนี้เลยครับ สูตรนี้บ่ได้ใส่ถุงพลาสติกครอบนะครับนี่ บ่ได้ใส่ถุงพลาสติกครอบ พันจังซี่เหรอครับพี่น้อง
ไหนไป
พันจังซี่เหรอครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เพราะนี่อาบน้ำยาแล้ว เนี่ยแล้วก็ดึงแน่นๆนะครับ ก็ เราต้องแต่งเป็นปากฉลามครับ ต้องแต่งเป็นปากฉลาม แต่งสองด้านนะครับพี่น้องแต่งสองด้าน เพื่อให้แผล ของงานี่มันสนิทกันครับ มันจะได้ประสานกันไว้ นี่นะครับ แล้วก็ เมื่อพัน กิ่งพันดีได้แล้วก็เอามาตัดนี่ออกครับอันนี้ ตัดประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาสิได้ เวลาตัดทำสาวมันสิได้ตัดความมูครับ แล้วก็แต่งตรงน้ำหนามออกครับเนี่ยเพราะว่าเวลา เอาพันเทปมันสิ บ่ได้เฮ็ดให้เทปขาดครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ทำการพาตรงกลางเพื่อให้มันเป็นปากฉลามรับกันพอดีครับพี่น้อง พากลางๆเลยนะครับ
มีดกระบอนมีดำมีดแบบฉุกเฉิน
ฉุกเฉินครับ นี่ครับพี่น้องมัน เขาก็เสียบลงไปนี่เลยนะครับพี่น้อง เสียบลงนี่เลยครับนี่
บังมือหมด
นี่ครับเสียบแล้วก็ เอาเทป พันอีกครับพี่น้องนี่ พันเพื่อให้แผล
ดึงมันตึงๆนะ ดึงเส้นนี้ตึงๆหน่อย
เพื่อให้แผนประสานกันมันติดกันครับพี่น้อง
มันไม่ตึงป่ะ
เพราะว่าคันก๊อตเทปมันสิหนา หนาแล้วมันสิ เวลามันแท่งยอดไม้มันสิแท่งยากครับพี่น้อง ให้เอาพันตรงนี้ให้พันหลายๆรอบเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย เพื่อให้แผน ประสานกันท่อน้ำเลี้ยงประสานกันไว้มันจะได้ ติดไว้ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง พันขึ้นไปแล้วก็พันลงมาครับ
พันมันหอดพี่นะ
เดี๋ยว
ทดลองว่าสิติดบ่
ครับ หลังจากมือเฮ็ดก็
ศึกษามาแล้ว
หลังจากมือเฮ็ดพี่น้องก็จดไว้ครับ45มื้อครับ45วันครับ45มื้อยอดมันสิแตกออกตรงตุ่มนี่ครับพี่น้อง
ถ้าบ่แตก
เขาบ่ต้องไปกรีดเนี่ยเพราะนี่เป็นเทปพิเศษ
อ๋อเขาจะออกเอง
เป็นเทปพิเศษแบบเหนียวยืดหยุ่นแต่บางเขาเจ้าจะแตกตรงนี้เองครับพี่น้อง45มื้อ
อ๋อแบบเก่ามันสิใส่ถุงพลาสติกมามัดข้างล่างไว้อีก
แมน
ครอบแผล
แมน
ลองดู
นี่นะครับจดไว้45มื้อครับเขาสิเฮ็ดเป็นพุทราแฟนซีก็ได้ครับพี่น้องกิ่งนี้สิเป็นสามรสแสงทอง กิ่งนี้สิเป็นนมสดหรือว่าแดงอินเดียหรือว่าน้ำอ้อยหรือว่าบอมเบย์ก็ได้ครับ
ตัวนี้มาทดลองเพราะว่ามาจากต้นเก่าของลูกค้า
แมน
ทดลองนะคะ
นี่นะครับ
ป่านี่เป็นป่าปีหนึ่งต้นอยู่หน้าสวนเลยแต่เบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งสิมาเห็นบ่ว่าต้นทดลองสิเป็นจั่งใด
นี่
ถ้ามีแสดงก็ให้เห็นก็สิบอกถ้าบ่มีแสดงว่า บ่ผ่านเอาลองเบิ่งพี่น้อง
คลิปนี้ก็เป็นคลิป สาระดีๆนำมาฝากพี่น้องชาวสวนพุทรานะครับพี่น้องเด้อ กา สัวพ่อแม่พี่น้องผู้ใด ปลูกพุทราสามรสแสงทองแล้วบ่มีต้น พวงทองเหรียญทอง พี่น้องอยากได้มาไว้ อยู่ในต้นกับบ่จำเป็นต้องซื้อต้นมาปลูก ครับ ซื้อ มาต้นทองต้นเขาก็เอางามันมาเสียบยอดจังซี่ก็ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ